ชัดๆ ไม่ต้องซูมโฉมหน้าหนุ่มเกาหลีว่าที่เจ้าบ่าวของดีเจดาด้า ซุ่มคบกันมาได้สักระยะแล้วล่ะค่ะ สำหรับคู่ของดีเจดาด้ากับแฟนหนุ่มชาวเกาหลีใต้ ซึ่งก่อนหน้านี้ดีเจดาด้าได้ออกเปิดเผยเรื่องความรักในรายการดาราแรนทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวก็ดูจะเขินอยู่ไม่น้อย ส่วนแฟนหนุ่มของเธอนั้นก็ต้องบอกเลยว่าหล่อดูดีไม่เบาโดยเมื่อไม่นานมานี้ในอินสตาแกรมของดีเจดาด้าได้ออกมาเผยภาพน่ายินดีอีกครั้ง โดยในภาพจะเห็นว่าเป็นภาพที่เธอนั้นกำลังสวมแหวนอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้าย พร้อมกับมีมือของแฟนหนุ่มจับมือเธออยู่ โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า I say yes ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากล่าสุดในอินสตาแกรมของนานาไรบันได้โพสต์ภาพของดีเจดาด้ากับแฟนหนุ่มชาวเกาหลี ซึ่งงานนี้ก็ทำให้หลายคนใครสงสัยว่าหนุ่มคนนี้นั้นโฉมหน้าเป็นอย่างไร หลังจากที่ดีเจดาด้าซุ่มคบมายาวนาน